ในขณะที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนั้นได้มีการออกแถลงการณ์นะครับคุณผู้ชมบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแผนลอบสังหารว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทางรัฐบาลสหรัฐก็ได้มีการตอนนี้เนี่ยไปตั้งข้อหากับฟาฮาสซาเครีชายชาวอิหร่านวัยห้าสิบเอ็ดปีในข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนั่นก็คือกรณีที่เขาบอกว่ามีการที่จะแก้แค้นทางด้านโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยได้มีการไปสั่งสังหารนายพลกาเซมโซไลมานีผู้นำของ กองกำลังคุดอิหร่านนะครับที่ถูกสังหารเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกระทรวง ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมยังประกาศนะครับว่าได้ทำการตั้งข้อหากับคาไลริเวล่าด้วย ซึ่งคนนี้เนี่ยอายุ สี่สิบเก้า ปี แล้วก็โจนาธานโลดโฮอายุ สามสิบเจ็ด ปีจากนิวยอร์กโดยทั้งสองคนถูกกล่าวหาว่าวางแผนนะครับ ในส่วนที่จะสังหาร ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้สื่อข่าวชาวสหรัฐเชื้อสายอิหร่านที่ทำการวิจารณ์อิหร่านอย่างเปิดเผยโดยวิเรราและก็โรโฮนั้นถูกควบคุมตัวในสหรัฐและขึ้นศาลในนิวยอร์กเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทั้งนี้ตามรายงานนั้นว่าทั้งวิเรราและโรดโฮนั้นอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของชาเครีนะครับก็คือถือว่าชาเครีที่เป็นชาวอิหร่านนั้นเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมอย่างไรก็ตามกระทรวงยุติธรรมสหรัฐยังระบุให้จำเลยนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับจนกว่าพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดในศาลแต่เมริกกาแลนด์อัยการสูงสุดได้ยกคำฟ้องดังกล่าวขึ้นเป็นหลักฐานว่าอิหร่านกำลังโจมตีพลเมืองสหรัฐและพันธมิตรที่อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างจริงจังขณะที่คริสโตเฟอร์เรย์ผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ บอกว่าข้อกล่าวหาที่ประกาศออกมาในวันนี้เปิดโปงความพยายามอย่างหน้าด้านของอิหร่านที่จะโจมตีพลเมืองสหรัฐรวมถึงทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และผู้นำรัฐบาลคนอื่นๆอีกด้วยในช่วงหาเสียงที่ผ่านมานั้นทรัมป์เองก็ถูกลอบสังหารนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมระหว่างหาเสียงที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนียหน่วยข่าวกรองก็บอกว่ามือปืนสังหารไปนั้นเนี่ยได้ข้อมูลเอาไหมเนี่ยต่อมาเดือนกันยายนทรัมป์ก็เผชิญกับการวางแผนลอบสังหารอีกครั้งซึ่งคนร้ายก็ถูกจับกุมเสียก่อนระหว่างซุ่มในที่เกิดเหตุอย่างไรก็ดีแผนและการลอบสังหารทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเชื่อมโยงกับอิหร่านแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของความตึงเครียดที่ตะวันออกกลางนะคะโดยเฉพาะในทะเลแดงเนี่ยจะเห็นว่ามีการตอบโต้แล้วก็มีการโจมตีเนี่ยระหว่างกลุ่มฮูตีรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรนับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาล่าสุดนี้นะคะมีการรายงานว่า ในเขตกรุงซาน่าได้มีการโจมตีเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรอีกครั้งหนึ่งเป็นการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในเยเมนคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเครื่องบินเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเสียงระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของกรุงซาน่าจากการเปิดเผยของทางการสหรัฐอเมริการะบุว่าครั้งนี้มีการเล็งเป้าในที่ตั้งต่างๆซึ่งเขามีการบอกว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่จัดเก็บอาวุธที่กลุ่มฮูตีนั้นใช้โจมตีเรือทั้งเรือทางทหารแล้วก็เรือของพลเรือนที่กำลังล่องผ่านน่านน้ำสากลในทะเลแดงรวมไปถึงอ่าวเอเดนนะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มฮูตีนั้นมีการโจมตีในพื้นที่ทะเลแดงมากกว่าหนึ่งร้อยครั้ง ส่งผลให้มีลูกเรือเสียชีวิต สี่ ราย แล้วก็เรืออับปาง สอง ลำ ขณะที่ยังมีเรือแล้วก็ลูกเรือถูกกักขังเอาไว้นับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาค่ะ
ในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าหน่วยป้องกันพลเรือนในกาซาที่ดำเนินการโดยฮามาสรายงานนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามสิบรายในนี้เป็นเด็กเนี่ยสิบสามรายด้วยกันหลังจากที่กองทัพอิสราเอลได้เข้าโจมตีอาคารหลังหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซาเมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบพฤศจิกายนขณะที่กองทัพอิสราเอลอ้างเช่นกันว่ากองทัพโจมตีเป้าหมายของผู้ก่อการร้ายและดำเนินการมาตรการลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับพลเรือนแต่จะตรวจสอบรายงานนี้อีกครั้งหนึ่งด้านแพทย์ฟาเดลอายิมผู้อำนวยการโรงพยาบาลอัลอาลีในกาซาซิตี้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าโรงพยาบาลรับเหยื่อโจมตีจากจาบาเลียแล้วถึงสิบเจ็ดศพในจำนวนนี้มีผู้หญิงรวมอยู่ด้วยถึงเก้ารายและคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีกผู้เห็นเหตุการณ์บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าอาคารหลังดังกล่าวถูกโจมตีโดยไม่มีประกาศใดๆเตือนแรงระเบิดรุนแรงเหมือนกับแผ่นดินไหวบางคนโชคดีรอดตายเพราะแรงระเบิดส่งให้ลอยออกมาติดอยู่บนต้นไม้หรือว่าเหวี่ยงออกมาข้างนอกส่วนร่างผู้เคราะห์ร้ายกระจัดกระจายติดอยู่ในซอกซากปลักหักพังแต่อัลจาซีรานะครับซึ่งเป็นสื่อนั้นเนี่ยรายงานว่าทุกคนในอาคารเสียชีวิตทั้งหมดราวสามสิบสองหรือสามสิบสามรายความหวังผู้ พบผู้รอดชีวิตนั้นเนี่ยน้อยเต็มทีนะครับนอกจากนั้น ทางด้าน บี บี ซี รายงานนะครับบอกว่ายากจะยืนยันข้อเท็จจริงในกาซาได้เนื่องจากอิสราเอลนั้นไม่อนุญาตให้สื่อต่างประเทศเข้าไปรายงานอย่างอิสระข้อมูลส่วนใหญ่อาศัยคำบอกเล่าคนอยู่ในเหตุการณ์หรือว่าจากคลิปเหตุการณ์ในขณะเดียวกันนั้นยังมีการโจมตีอีกจุดหนึ่งในกาซาซิตี้ฆ่าชีวิตเจ้าหน้าที่กระทรวงสวัสดิการและ คนนะครับในครอบครัวอีกเจ็ดศพรวมถึงภรรยาและก็ลูกด้วยเมืองจาบาเลียและก็อีกหลายพื้นที่ในกาซาตอนเหนือตอนนี้ถูกปิดล้อมนะครับตั้งแต่อิสราเอลส่งทหารเข้ากวาดล้างฮามาสต้นเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคณะกรรมการประเมินความเสียหายซึ่งเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอิสระรายงานว่าเป็นไปได้สูงมากที่ภาวะอดอยากในกาซาเหนือกำลังใกล้เข้ามาจำเป็นต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์แต่อิสราเอลนั้นปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะได้เปิดทางให้รถบรรเทาทุกข์เข้าไปในกาซามากขึ้นด้านลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐนะครับก็สนทนาทางโทรศัพท์กับอิสราเอลแคสรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่อิสราเอลนะครับโดยออสตินเน้นย้ำอีกครั้งว่าอิสราเอลเสี่ยงถูกจำกัดการช่วยเหลือด้านอาวุธหากยังไม่ปรับปรุงสถานการณ์มนุษยธรรมแล้วก็กระจายการช่วยเหลือแก่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาครับ
ไม่ใช่แค่การโจมตีไปที่กาซานะคะแต่ว่ากองกำลังอิสราเอลนั้นยังมีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศไปบริเวณทางเหนือของเลบานอนนะคะซึ่งครั้งนี้กองกำลังอิสราเอลเนี่ยบอกว่าเขาไปได้ข้อมูลมาว่ามีสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ไปหลบอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่พลเรือนได้มีการอยู่อาศัยจำนวนมากแต่ว่าจากการเปิดเผยของกองกำลังอิสราเอลเนี่ยบอกว่าสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นเพิ่งจะเดินทางมาถึงไม่นานตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่เป้าหมายที่มีการโจมตีทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบเอ็ด รายแต่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของกองกำลังอิสราเอลนะคะบอกว่าตรงนี้ไม่ได้มีสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ไม่ได้มีการซุกซ่อนอาวุธแต่ตรงนี้มีเพียงแค่เด็กๆคนชรารวมไปถึงผู้หญิง สอดคล้องกันกับคนที่ใช้ Facebook นามว่าอาลีเฮดามีการโพสต์ภาพก่อนที่จะถูกทำลายเนี่ยเขาบอกว่านี่คือครอบครัวของเขา มีคนหลบหนีมาจากแคว้นบาอัลเบตและปรากฏว่ามีญาติญาติเนี่ยสามสิบห้าคนอยู่ในบ้านหลังนี้ มีแต่ผู้หญิงแล้วก็เด็ก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติการของกองกำลังอิสราเอลค่ะ
ครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลโจไบเดนในสหรัฐนั้นเนี่ยครับได้ออกมาบอกหลังจากที่มีกลุ่มฮามาสปฏิเสธข้อตกลงหยุดยิงและก็ข้อตกลงจับตัวประกันอีกครั้งไม่กี่สัปดาห์ก่อนสหรัฐจึงแจ้งต่อกาตาร์นะครับบอกว่าการมีอยู่ของกลุ่มฮามาสในกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์นั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้อีกต่อไปซึ่งกาตาร์ก็ได้ยื่นข้อเรียกร้องนี้ต่อผู้นำกลุ่มฮามาสเมื่อประมาณสิบวันก่อนไปเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ทางสหรัฐได้ติดต่อกับกาตาร์นะครับเพื่อสอบถามว่าจะปิดสำนักงานการเมืองของกลุ่มฮามาสซึ่งทางกาตาร์ได้แจ้งว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วเจ้าหน้าที่ระบุด้วยว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเวลาการขับไล่เจ้าหน้าที่ฮามาสจะเกิดขึ้นจริงแต่คำสั่งนั้นให้พวกเขาไปที่ไหนนั้นยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาทั้งนี้รัฐบาลสหรัฐนั้นยังคงดำเนินการหลายอย่างเพื่อรักษาข้อตกลงตัวประกันก่อนที่โจไบเดนนั้นจะสิ้นสุดวาระนะครับแล้วก็เชื่อว่าความกดดันหลายอย่างนี้ทั้งเรื่องการขับไล่กลุ่มฮามาสออกจากกาตาร์การคว่ำบาตรของสหรัฐและวิธีการอื่นๆที่สหรัฐทำอยู่ก็สามารถโน้มน้าวให้กลุ่มฮามาสนั้นถอนตัวจากข้อเรียกร้องของตนได้สำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ล่าสุดนั้นเห็นบอกว่าเมื่อถูกสหรัฐกดดันกดดันหนักขึ้นนะครับกาตาร์ที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจายุติศึกครั้งนี้บอกว่าถอนตัวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือบอกว่ามีการถอนตัวเพราะเขามองว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยกันเจรจากันคือการพูดคุยการเจรจานั้นเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการพูดคุยเพิ่มเติมกาตาร์ก็บอกว่าจะพร้อมที่จะกลับมาพูดคุยเจรจาอีกครั้งหนึ่งถ้ามีความตั้งใจในการยุติสงครามที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ